สวัสดีครับแฟนรายการครับ ขอต้อนรับ ทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษนะครับ สิบแปดนาฬิกาสิบเจ็ดนาทีนะครับ เมื่อ สี่สิบหก นาทีที่แล้วนะครับ กลมๆประมาณนี้ กลมๆประมาณนี้นะฮะ ก็ เป็ดพร้อมไก่พร้อม ทุกคนพร้อม แกนนำพร้อม กาดพร้อม เจอกันที่ราบสิบเอ็ดครับนี่ฮะ แล้วก็ธรรมศาสตร์และการชุมนุมครับ เริ่มเดินขบวน ไปยังกรมทหารราบที่หนึ่ง มหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ครับ อันนี้ก่อนถึงสะพานข้ามคลองถ่ายจากคอนโดเห็นเดินเข้าเดินออกหลายชุดแล้ว คนดูไปสี่หมื่นนะฮะแฟนรายการ อันนี้คุณพริศผู้สื่อข่าวของ bbc ไทยนะฮะ สิบแปดนาฬิกาไม้พานุพงศ์นำมวลชนเคารพธงชาติก่อนเดิน หน้าเคลื่อนขบวนจากสถานีวัดพระศรีมหาธาตุไปยัง กรมทหารราบที่สิบเอ็ดไม้ วันนี้บุกไม่บุกผู้ชุมนุมบุกวันนี้ราษฎรจะกลายเป็นสถานดูแลของประชาชนไม้พานุพงศ์กล่าวครับ นี่บรรยากาศ บรรยากาศการเดินครับ มีมีปล่อยลมยางด้วยอ่ะเดินไป หัวขบวนถึงราบสิบเอ็ดแล้ว เจ้าหน้าที่ขยายเสียงเตรียมปักหลักจัดตรงหน้ากรมทหารราบที่สิบเอ็ด ซึ่งมีเจ้าหน้าที่ควบคุมฝูงชนหลายสิบคนพร้อมหมวกกันน็อกตั้งแถวรออยู่ครับ มติชนครับมติชนครับ สิบแปดนาฬิกามวลชนร่วมใจชูสามนิ้วร้องเพลงชาติจากนั้นเดิน ขบวน มุ่งหน้าไปยังกรมทหารราบที่สิบเอ็ดโดยมีกองทัพเป็ดเหลืองเป็นนำขบวนครับนี่ฮะ ต้องขอบคุณมติชนครับ คนเยอะใช้ได้เหมือนกันนะฮะ สองข้างทางแน่น ขอบคุณมติชนครับผม อันนี้ทุกคนใส่เซฟตี้ ยี่สิบสามนาทีนะครับผู้ชุมนุมเคลื่อนถึง ประตูราบสิบเอ็ดในราบสิบเอ็ดไม่เปิดไฟจึงมืดมากนะครับผู้ชุมนุมประกาศลืมจ่ายค่าไฟถึงไม่เปิด โยนอะไรก็ไม่มีใครรู้นะครับ อันนี้ช่วยกันเข็นนะช่วยกันเข็น ช่วยกันเข็น รถเมล์ที่เป็นบูโรทั่งเนี่ยออกไป นี่ฮะ รถสตาร์ทน้ำรอแล้ว นี่ฮะเนี่ยที่ผมบอกนะครับ ว่าเขาช่วยกันย้ายรถบัสเก่าสามคันออกจากกรม นี่ฮะช่วยกันย้ายออกไป แน่นขนาดนะครับรอเคลื่อนขบวนนะครับนี่ของอาจารย์ศิโรจน์นะฮะ รอเคลื่อนขบวนนี่วัดศรีมหาธาตุนี่ถือว่า วัดศรีมหาธาตุนี่ตรงนี้ถือว่าเป็นบริเวณ คือวัดพระศรีมหาธาตุนี่เป็นวัดประชาธิปไตยนะครับซึ่งพลเอกพญาพลพลพยาเสนา หัวหน้าคณะราษฎรบวชอยู่ที่นี่แล้วก็ในวัด พระศรีมหาธาตุเนี่ยก็เจดีย์ก็จะมีเป็นที่ บรรจุอัฐิของคณะราษฎรครับ คุณหยุดจุ๊บจ้าพี่อ้อนะครับริ้วขบวนมืดพระเกียรติกรมหลวงเกียรติกายงดงามมาก โอ้นี่เยอะจริง นี่ฮะกาดพร้อม นี่ฮะช่วยกันย้ายรถเมล์ออกนี่ครับแฟนรายการเนี่ย ถ้าเสียงมันก้องขออภัยด้วยนะฮะ พอดีมีใช้ iPad อีกเครื่องครับ
วิดีโอสวยกว่าว่ะ ภาพนิ่งแม่งไม่สวยภาพนิ่งแม่งเป็นคนทำอะไรไม่รู้ทำไม
นี่ฮะช่วยกันเข็นออก อันนี้ พี่น้อง มีสองมีน้องสองคนถือกระจกหันใส่ ตำรวจคุมฝูงชนอย่างลึก อุ้ย อันนี้อะไร นี่ครับ ขบวนเทิดพระเกียรติกรมหลวงเกียรติกายอ่า มืดจังครับราชเวทมืดจังงบกระทรวงแย่ทำไมที่นี่เหมือนไม่มีเงินจ่ายตังค์นะครับ อันนี้พวกนี้ สายข่าวไม่รู้จากไหนประชุมกันหน้าวัดศรีจับตาสร้างสถานการณ์นะครับ เขตราษฎร Citizen Area ไทยรัฐเลยนะครับอันนี้ไทยรัฐครับ รถเครื่องเสียงที่มาพร้อมขบวนจอดบริเวณด้านหน้าราบที่สิบเอ็ด ขณะที่มวลชนค่อยนั่งลงฟังการปราศัย ขอบคุณไทยรัฐนะครับ นี่ฮะ อันนี้มายืนออแล้วนะครับเนี่ย จากไทยรัฐครับขอบพระคุณมากเลยครับ สี่สิบสามนาทีที่แล้วนี่อาจารย์ศิโรตม์ครับอาจารย์ศิโรตม์
โอ๊กนะครับปีแล้วร้องแอ๊ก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 และมีแค่เป็ดยางนะครับ
ปรัชญาไอโอนี่หน้ากรมทหารเก้านาทีที่แล้วนะครับแฟนรายการครับ บรรยากาศหน้ากรมทหารราบที่สิบเอ็ดครับ อันนี้หนึ่งชั่วโมงที่แล้วอีกมุมหนึ่งนะครับปกป้องสมบัติจักรีพระหน้าพระเจ้าตากถ้าการเมืองดีคนเหล่านี้จะรู้ว่าอะไรควรไม่ควรครับ อันนี้ก็คนไม่เยอะนะครับ กลุ่มผู้ชุมนุมเดินตามถนนพหลโยธินครับนี่อันนี้ก็ เป็นถนนให้เกียรติกับ พญาพหลพลเอกพญาพหลพลพยุหเสนานะครับหัวหน้าคณะราษฎรนะครับ สามสิบแปดนาทีที่แล้วนะครับนี่จากบอลธนวัฒน์วงศ์ชัยครับแฟนรายการ นี่ครับมวลชนไม่ได้เบาบางเลยจากเอ็มไทย อันนี้สามสิบเก้าวินาทีที่แล้วนะครับกลุ่มผู้ชุมนุมนั่งฟังปราศัยขณะที่ด้านใน กรมทหารราบที่สิบเอ็ดปิดไฟมืดครับ อ่านี่นะครับแฟนรายการครับ อ่ะไม้ระยอง <coughs> ก็อยู่แถวหน้า อยู่แถวหน้าก็ค่านี้แหละนี่ไม้ระยองนะครับหนึ่งนาทีที่แล้วนะครับ ตอนนี้ สิบแปดนาฬิกาห้าสิบห้านาทีครับแฟนรายการ หนึ่งนาทีที่แล้วนะครับเพนกวินพริษฐ์เปลี่ยนชื่อ กรมทหาร ราบที่เศษมหาดเล็กราชวรรักษาพระองค์ในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เป็นกรมทหารราบที่สิบเอ็ด รักษาประชาธิปไตยในมวลมหาราษฎร ระบุฐานเป็นของประชาชนและขึงป้ายบนสะพานลอยครับ นี่ฮะกรมทหารราบที่สิบเอ็ดมหาดเล็กรักษาราษฎร ครับผม ยี่สิบเจ็ดนาทีที่แล้วกูสั่งให้มึงเปิดไฟ สิบนาทีที่แล้วนะครับจากเอ็มไทย สี่นาทีที่แล้วครับ ร้านราบสิบเอ็ดปิดไฟมืดพวกมันมีแผนชั่วแน่นอนผมวัตบอลมันโกรธมากที่โดนแกงโปรดระวัง ม็อบยี่สิบเก้าพฤศจิกาปลดอาวุธศักดินาไทยครับ ก็ย้ายมาจากนู่นนะครับราบที่หนึ่งเลยนะครับแฟนรายการ อันนี้ขึ้นป้ายราบสิบเอ็ดเปลี่ยนชื่อจากกรมทหารราบที่สิบเอ็ดมหาดเล็กราชวัลลภ รักษาพระองค์ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นราบสิบเอ็ด ปกป้องราษฎรครับผม นี่ฮะป้ายครับ โอเคครับแฟนรายการครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษนะครับ สิบแปดนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทีบันทึกไว้ครับผม ขอบคุณถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากแชร์ออกไปนะครับฝากแชร์ออกไป ฝากแชร์ออกไปแล้วก็ฝากไป แชร์ใน Twitter ใน Facebook Group หรือใน ไลน์ นะครับ รวมถึงฝากกดกระดิ่งฝากกดติดตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษครับสวัสดีครับ